สัญญาณระอุ ขีปนาวุธโทมาฮอคระยะไกล 2,500 กิโลเมตรทั่วรัสเซีย เขี้ยวเล็บใหม่ยูเครน ยุคแห่งสงครามที่ไม่เหมือนเดิมมาถึงแล้ว โลกกำลังจับตายูเครน ประเทศเล็กๆ ที่เคยถูกมองว่าเป็นตัวรองในเกมอำนาจ มาวันนี้กลายเป็นจุดศูนย์กลางของคลื่นสะเทือนทางทหารและการเมืองระดับโลก ขีปนาวุธโทมาฮอคระยะไกล 2,500 กิโลเมตร ที่ยูเครนสามารถใช้ไล่โจมตีจุดยุทธศาสตร์ทั่วรัสเซีย ไม่ใช่แค่ตัวเลข แต่เป็นสัญญาณที่ส่งไปทั่วโลกว่า เกมนี้เปลี่ยนไปแล้ว ใครจะคิดว่าเมืองที่ถูกพายุการเมืองถาโถม จะกลายเป็นผู้ถืออาวุธที่ทำให้มหาอำนาจสะดุ้ง ขีปนาวุธเหล่านี้ไม่ได้เพียงแต่บินข้ามประเทศ มันพุ่งทะยานด้วยความเร็วและความแม่นยำที่ทำให้รัสเซียต้องคำนวณใหม่ทุกครั้งที่เสียงไซเรนดังขึ้นในเงามืดแห่งค่ำคืน ยูเครนไม่เพียงแต่ตอบโต้ แต่กำลังสร้างภาพลักษณ์ของผู้ล่าที่ร้ายกาจ อาวุธใหม่ของพวกเขาคือเขี้ยวเล็บที่แหลมคม การโจมตีเชิงยุทธศาสตร์ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ มันคือผลจากการฝึกฝน ความเข้าใจในสมรภูมิ และการใช้เทคโนโลยีอย่างมีประสิทธิภาพ ทุกครั้งที่โทมาฮอคทะยานขึ้นสู่อากาศ เสียงระเบิดไม่ได้เพียงแต่แรงสั่นสะเทือน แต่คือการส่งข้อความเชิงกลยุทธ์ที่ชัดเจนว่ายูเครนไม่ได้มาเล่นๆ ฝั่งรัสเซียเองก็ไม่ใช่ผู้แพ้ธรรมดา แต่การต้องเผชิญกับอาวุธที่สามารถพุ่งเข้าถึงใจกลางประเทศ คือการทดสอบความอดทนครั้งใหญ่ รัสเซียต้องตั้งคำถามถึงการป้องกันชายแดน ระบบแจ้งเตือน และยุทธวิธีทั้งหมดที่เคยเชื่อมั่น โลกกำลังเฝ้าดูว่า ความแข็งแกร่งของมหาอำนาจ ยังสามารถรับมือกับการโจมตีจากประเทศที่มีขนาดเล็กกว่าได้หรือไม่ และในมุมมองของสหรัฐอเมริกาและนาโต ขีปนาวุธโทมาฮอคของยูเครน คือไพ่เด็ดในเกมที่ไม่มีใครอยากเสียหน้า การส่งมอบอาวุธเหล่านี้คือการประกาศจุดยืน สนับสนุนยูเครนให้เป็นผู้เล่นหลักในสมรภูมิยุโรปตะวันออก การเมืองและสงครามจึงกลายเป็นการผสมผสานของแรงกดดัน การคำนวณเชิงกลยุทธ์ และสัญญาณเตือนที่ส่งตรงไปยังผู้มีอำนาจทุกระดับ สัญญาณระอุครั้งนี้ไม่ใช่เรื่องเล็ก มันคือการเตือนว่ารัสเซียไม่ได้อยู่เหนือทุกอย่างอีกต่อไป และยูเครนกำลังใช้เขี้ยวเล็บใหม่เพื่อเขย่าตำแหน่งมหาอำนาจของโลก โลกกำลังอยู่ในยุคที่อำนาจไม่จำเป็นต้องมาจากขนาดประเทศก็ได้ แต่จากความสามารถในการสร้างแรงสะเทือนทางทหารและจิตวิทยา การโจมตีทุกครั้งทุกเสียงไซเรนที่ทะยานขึ้น คือคำตอบที่ดุดันต่อผู้ที่เคยดูถูกยูเครน มันคือการบอกว่าเราพร้อมแล้ว เราไม่กลัว และเราสามารถทำให้คุณต้องคำนวณใหม่ สงครามยุคใหม่ คือสงครามที่เกิดขึ้นทั้งบนแผ่นดิน บนอากาศและบนโลกออนไลน์ ทุกการเคลื่อนไหวถูกจับตา วิเคราะห์และส่งต่อ สัญญาณระอุครั้งนี้คือข้อความที่ชัดเจนว่า โลกยุคนี้ไม่มีใครสามารถนิ่งนอนใจได้อีกต่อไป ยูเครนกำลังกลายเป็นเขี้ยวเล็บแห่งยุโรปตะวันออก ขีปนาวุธโทมาฮอคคือเพียงส่วนหนึ่งของความดุเดือดนี้ และใครที่ยังไม่รู้สึกถึงแรงสั่นสะเทือน เตรียมตัวรับมันได้เลย
เมื่อโทมาฮอคกลายเป็นเงาแห่งความหวาดกลัว ถ้าคุณคิดว่าขีปนาวุธโทมาฮอคของยูเครนเป็นเพียงตัวเลขในสื่อ ลองคิดใหม่ ขีปนาวุธแต่ละนัดคือสัญญาณเตือนสำหรับรัสเซีย และสำหรับโลกทั้งใบ โทมาฮอคไม่ได้บินไปเพียงเพื่อระเบิดเป้าหมาย มันบินไปเพื่อเขย่าอำนาจ ประเมินความตื่นตัวของระบบป้องกัน และทำให้ทุกแผนยุทธศาสตร์ต้องหยุดชะงัก ยุทธศาสตร์ใหม่ของยูเครนคือ การโจมตีแบบลึกและแม่นยำ การเดินเกมที่เหนือกว่าการป้องกันชายแดน การส่งจรวดเข้าไปในพื้นที่ที่เคยคิดว่าปลอดภัยที่สุดของรัสเซียทำให้มหาอำนาจโลกต้องสะดุ้ง ไม่เพียงแต่ทหาร แต่ทั้งนักการเมืองและนักวิเคราะห์กลยุทธ์ต้องเฝ้าหน้าจอ พร้อมคำถามเดิมซ้ำๆว่าเราเข้าใจสถานการณ์นี้จริงหรือ และนี่คือความดุร้ายของสงครามยุคใหม่ การโจมตีไม่จำเป็นต้องใหญ่ที่สุด แต่ต้องแม่นที่สุด ยูเครนเข้าใจจุดอ่อนและความเปราะบางของรัสเซีย พวกเขาเลือกเป้าหมายที่สร้างความหวาดกลัวสูงสุด ทั้งฐานทัพ อุปกรณ์ยุทโธปกรณ์ และเส้นทางโลจิสติก การโจมตีแต่ละครั้งคือการสอนบทเรียนที่ทั้งโลกต้องจับตา สหรัฐอเมริกาและนาโตมองเห็นภาพนี้ชัดเจน การส่งมอบโทมาฮอคและเทคโนโลยีที่เกี่ยวข้อง คือการเปลี่ยนบทบาทยูเครนจากผู้ถูกโจมตี เป็นผู้กำหนดจังหวะสงครามเอง นี่ไม่ใช่แค่ความช่วยเหลือ แต่เป็นการทดสอบสมรรถนะรัสเซียในแบบถอดรหัสจังหวะของฝ่ายตรงข้าม ที่สามารถสร้างแรงกดดันทั้งทางการทหารและการเมือง รัสเซียเองกำลังอยู่ในภาวะคำนวณซ้ำ ทุกแผนการต้องปรับใหม่ ระบบแจ้งเตือนอากาศยาน ระบบป้องกันภัยทางอากาศ และแม้แต่ยุทธศาสตร์เชิงจิตวิทยาต้องปรับตาม โทมาฮอคคือเข็มวัดความเปราะบางของมหาอำนาจ สัญญาณเตือนที่ส่งออกมาไม่ได้พูดเพียงคำว่าโจมตี แต่พูดว่าระวังทุกการเคลื่อนไหวของเรา โลกยุคนี้คือสนามรบสามมิติ บนแผ่นดิน อากาศ และโลกไซเบอร์ ทุกการเคลื่อนไหวถูกบันทึก วิเคราะห์ และเผยแพร่ทันที การโจมตีด้วยขีปนาวุธจึงไม่ใช่สงครามทางกายภาพ แต่เป็นสงครามทางข้อมูลและจิตวิทยา โทมาฮอคแต่ละนัดจึงเหมือนการชักใยของเขี้ยวเล็บใหม่ ที่ค่อยๆทำให้คู่ต่อสู้ขยับช้าและคิดมากขึ้น และเหนือสิ่งอื่นใด ยูเครนกำลังเขียนบทเรียนให้โลกได้เห็น ว่าอำนาจไม่ได้ขึ้นอยู่กับขนาดหรือจำนวนทหาร แต่ขึ้นอยู่กับความเฉียบคม ความแม่นยำ และการกล้าที่จะเปลี่ยนกติกา สัญญาณระอุครั้งนี้จึงไม่ใช่ไฟสงคราม แต่เป็นการประกาศว่าผู้ที่เคยถูกมองข้ามสามารถกลายเป็นผู้ล่าที่ต้องคำนวณทุกฝีก้าว ถ้าโทมาฮอคของยูเครนเป็นเพียงส่วนหนึ่งของเขี้ยวเล็บ โลกกำลังเห็นทั้งฟัน เขี้ยวและกรงเล็บในภาพรวม และผู้ที่ยังประมาทต่อยูเครน เตรียมตัวเผชิญกับแรงสั่นสะเทือนที่ยิ่งใหญ่กว่าที่เคยคิด สงครามยุคใหม่ไม่ได้มีแต่เสียงระเบิด มันคือความคิด ประสิทธิภาพ และการคาดการณ์คู่ต่อสู้ ยูเครนกำลังพิสูจน์ว่า ความดุร้ายของประเทศไม่ได้วัดจากขนาด แต่วัดจากความสามารถในการสร้างแรงสั่นสะเทือนที่ทำให้ทุกคนต้องมองใหม่ และในทุกค่ำคืนที่เสียงไซเรนดัง โทมาฮอคทุกนัดคือคำเตือน เขี้ยวเล็บใหม่ของยูเครนกำลังเขย่าภูมิรัฐศาสตร์โลก และไม่มีใครปลอดภัยจากแรงสั่นสะเทือนนี้อีกต่อไป เขียนโดย Hey Lao นักวิเคราะห์ความมั่นคง นักเล่าเรื่องสนามชายแดน ผู้เสพกลยุทธ์สงครามเป็นอาหารเช้า อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ แล้วเรามาเจอกันใหม่ทุกเหตุการณ์ที่น่าสนใจ Hey Lao เสิร์ฟทุกข่าว สะเทือนทุกอารมณ์ สวัสดีครับ